มนุษย์มีความแตกต่างจากสัตว์โลกอื่นๆ เพราะเรามีความรู้ ความเชื่อ ศิลปะ และวัฒนธรรมตั้งแต่ประมาณ 5,000 ปีมาแล้ว มนุษย์อยู่รวมกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้สังคมมนุษย์ดำรงอยู่ได้ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการเริ่มสมัยแห่งอารยธรรมของมนุษย์ เพราะว่าอารยธรรมเป็นรากฐานวิธีคิดพื้นฐานการดำรงชีวิตของพวกเราทุกคน ซึ่งทุกๆอารยธรรมล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญของความเจริญก้าวหน้าในปัจจุบันของมวลมนุษยชาติ แต่ในขณะนี้แหล่งอารยธรรมขนาดใหญ่กำลังจะถูกทำลายอีกครั้ง เป็นการทำลายรากฐานของพวกเราทุกคน Mes Aynak เป็นมรดกแห่งมวลมนุษยชาติ บนเส้นทางสายไหมในกรุงคาบู ประเทศอัฟกานิสถาน อันเป็นศูนย์กลางความเจริญในอดีต มีการขุดค้นพบโบราณสถาน โบราณวัตถุ และพระพุทธรูปขนาดใหญ่หลายพันองค์ และยังเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีอายุกว่า 5,000 ปี กำลังจะถูกทำลายกลายเป็นเหมืองแร่แปรเปลี่ยนประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ให้กลายเป็นเพียงแร่ทองแดง เพื่อใช้ในการอุตสาหกรรม และการแสวงหากำไรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น ร่วมกันปกป้องอารยธรรมโลก ด้วยการลงชื่อในเว็บไซต์ และร่วมกิจกรรมกับเรา อย่าให้อารยธรรมล้ำค่า Mes Aynak ถูกทำลาย ที่ facebook.com/savemesanakth.